นะครับผมเอาครับผมตอนนี้ก็
นะ
โรยผักก็จะเป็นร้อยพอดี ครับผมใส่ใจลงไป
ไม่เข้าเลย
<laughs> กระจายเลย โอเคครับผม
นี่ครับ
โอ้สุดยอดไปเลยครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะ เชฟแม็กกี้รังสรรค์เมนูให้ขอบพระคุณมากครับ ซาชิมิ แล้วก็ราด ปลาหมึกแล้วก็หมูทะเลยอดไปเลยครับ มาเรือไต๋ฟิล์มนะ รังสรรค์โดยเมนูโดย น้าแม็กกี้ครับผมขอบพระคุณมากครับ เชฟโฟชิมนี่
เลย
เอาเลยนะ นี่ฮะ จัดไปเลยครับแรมๆแบบนี้
มีหนอนด้วยครับหนอนชาเขียว
หนอนชาเขียวครับผม สุดยอดไปเลย
ผมลองท้องข้าวเหนียวไปเลย
เป็นไงครับโฟแซ่บบ่แซ่บอีหลี
แซ่บ
แซ่บหลาย ขยับโต๊ะมาขยับโต๊ะมาโอเค อ่ะกินด้วยกันครับ
น้าต้องกินแบบ
มาครับมาครับกินด้วยแกงกวาเนาะแซ่บเนาะ กินกับผักอันนี้อร่อยนี่
ผักขาว
ใช่ผักกาดขาวมาเพื่อสิ่งนี้เลยนี่ครับเป็นเมี่ยงเลยครับ
ได้
ว้าวสุดยอด
ผมรู้
อร่อย สุดยอดเลย
ใส่ burn ครับใส่ burn
เบิร์นอีกแล้วเหรอ
burn แท้ทู burn จริงๆ
burn แล้วลิ้นเป็นไง burn แล้ว
เป็นไตอ่ะ
เค็ม โอ้ตอนนี้ทำอะไรครับเชฟ
burn หมึกครับ
burn หมึกนะ มันกลับยากครับทำไงดีครับเชฟเอาแบบนี้เหรอ ทำไงครับผม
หมึกหันครับหมึกหันนี่ครับ
อ๋อหมึกหันโอ้ยโคตรเฟี้ยว สุดยอดไปเลย
หมึกหันครับ
มาเรือไต๋ฟิล์มได้กินหมึกหันครับผม ว้าวไม่ธรรมดาครับผม
ทีเด็ดแน่นอนครับ
ทีเด็ดแน่นอนครับผม สุดยอดไปเลยวู้ฮู้ เป็นจังไง
แซ่บ
แซ่บหลาย เอ้ยมักมวนเนาะ สุดยอดไปเลยครับ
เบิร์นใหญ่กัน
นิ้วไหมเอามือหยิบเอา
เอามือหยิบดิ
นั่นแหละจวดเข้าปากไปเลยปั๊บ ติดคอตายแล้วมั้งกูว่า โอเคฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
Easy easy
สุดยอดไปเลยครับผม ตามแม็กกี้ไหม